รู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวแล้ววิญญาณดับ นามรูปดับ สติปัญญาดับ เพราะว่าคนเราเมื่อตื่นแล้วก็ไม่มีความฝัน ความฝันที่เกิดจากวิญญาณนามรูปสติปัญญา เพราะว่าการที่เรามีความดับนะครับ วิญญาณที่ดับ นามรูปที่ดับ สติปัญญาที่ดับนั้น ก็เหลือแต่ความรู้สึกตัวนะครับ ความรู้สึกตัว เพราะว่าถ้าเราขาดความรู้สึกตัว มันก็จะเกิดวิญญาณ เกิดนามรูป เกิดสติปัญญา ไปในเรื่องราวต่างๆ ซึ่งการเกิดขึ้นของสติปัญญา การเกิดขึ้นของนามรูป การเกิดขึ้นของวิญญาณนั้นนะครับ
ขนมจีนนะ
มันก็จะทำให้
น้ำแกงขนมจีน
วิญญาณนั้นเกิดทุกข์ เกิดตัวตน ฉะนั้นการที่เรามีสติ มีปัญญา มีนามรูป มีวิญญาณนะครับ ก็เป็นการเกิดครับ ถ้ายังมีเกิด ก็ยังมีตาย แต่การที่เราจะพ้นความเกิดตาย ก็ต้องมีความดับนะครับ ซึ่งวิญญาณนามรูปสติปัญญา ก็ต้องดับเป็นธรรมดานะครับ ทำไมต้องให้ดับ ทำไมไม่ทรงสติ ทรงสติ ทรงปัญญา ทรงนามรูป หรือว่าทรงวิญญาณไว้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นทุกข์ ทุกข์คือตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ เขาเรียกทุกขังนะครับ เกิดแล้วก็ดับ มีแล้วก็หายไป การที่เรารู้จักวิญญาณนามรูปสติปัญญามีความดับเป็นธรรมดาเนี่ย ทำให้เรานั้นปล่อยวางวิญญาณนามรูปสติปัญญาได้นะครับ เห็นความเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เราจะสะสมการรับรู้นามรูปสติปัญญามากมายเพียงใดก็ตาม มันก็เกิดดับนะครับ เมื่อหลุดพ้นแล้วก็เกิดดับหมดนะครับ ฉะนั้นการที่เรารู้ความจริงอย่างนี้ ทำให้เรานั้นปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางวิญญาณ ปล่อยวางนามรูปสติปัญญานะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีความดับเป็นธรรมดา ก็อยู่กับความรู้สึกตัว อยู่กับความรู้สึกตัว เมื่อจะใช้วิญญาณนามรูปสติปัญญาก็ใช้ไป แต่ว่าการปล่อยวางต้องมีนะครับ เรียกว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณ ในนามรูปในสติปัญญา ไม่ยึดถือว่าวิญญาณนามรูปสติปัญญาเป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเรา เพราะธรรมชาติใดที่มีความเกิดและดับได้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นอนัตตานะครับ มันเป็นทุกขัง มันเป็นอนิจจัง มันเปลี่ยนแปลง ก็เลยปล่อยวางนะครับ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นวิญญาณ ในความเป็นนามรูปหรือว่าในความเป็นสติปัญญาของสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็แค่รู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวสำนึกระลึกอยู่เสมอ ว่าวิญญาณนามรูปสติปัญญานั้นเป็นเพียงสิ่งอาศัย ไม่ใช่สิ่งที่จะยึดติดยึดถือยึดมั่น หรือว่าสำคัญมั่นหมาย โดยความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาครับมันก็จะไม่กังวล เมื่อวิญญาณนามรูปสติปัญญาดับไปนะครับ หรือว่าเกิดขึ้นนะครับ ก็เข้าใจความเป็นจริงว่ามันเป็นธรรมชาติคือสิ่งอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะ เพื่อจะได้เกิดวิชาวิมุตตินะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่มีอะไรว่างอยู่แล้ว นิพพานอยู่แล้ว นิโรธอยู่แล้วนะครับ การที่เราเข้าใจอย่างนี้ทำให้เรานั้นเบาใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องสติเรื่องปัญญา เรื่องวิญญาณนามรูปนะครับ เพราะว่ามันมีธรรมชาติที่เกิดดับอยู่แล้ว แค่ใช้เพื่อไปสู่วิมุตติญาณทัศนะ ก็แค่นั้นนะครับ ก็เปรียบเหมือนพ่วงแพนะครับ วิญญาณนามรูปสติปัญญานั้น เราก็ใช้ให้เป็นนะครับ ใช้ให้ถูก จะได้ไม่หลงยึดถือยึดมั่นสำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเรานะครับ แค่รู้สึกตัวนะแค่รู้สึกตัว ยามที่เรามีชีวิตอยู่ เมื่อรู้สึกตัวเขาเรียกว่ามีสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว ในการยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำเคลื่อนไหวนะครับก็แค่รู้สึกตัว ในความรู้สึกตัวนั้นก็ไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีตัวตนของเรานะครับ มีแต่สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว อยู่ตลอด เวลา ในการ ดำรงชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละขณะ นะครับ รู้สึกตัว นะครับเมื่อรู้สึกตัวแล้ว มันก็ไม่ต้อง ห่วงไม่ต้องกังวล นะครับให้รู้สึกตัวไว้ เมื่อรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะครับก็ ถอนความยินดียินร้ายถอนความพอใจและความไม่พอใจ ในธาตุขันธ์อายตนะหรือว่าในโลกเสียได้ ทำให้ไม่ติดโลกไม่ยึดโลก และไม่ครองโลก นะครับ ฉะนั้นการที่รู้สึกตัว มันก็ช่วยให้เราไม่หวั่นไหว ให้เราไม่ ขุ่นเคืองขุ่นมัวเศร้าหมองหรือว่าเร่าร้อน วุ่นวายฟุ้งซ่าน ไปกับโลก นะครับไปกับธรรม ฉะนั้น ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ก็จะเกิดขึ้น แล้วเป็นไปเพื่อ การละการคลายการสลัดทิ้งการปลงปล่อยวาง การไม่กังวลไม่ยึดถือ นะครับปล่อยให้วิถีธรรมชาติ ธรรมดา ของโลกของธาตุขันธ์ สังขาร ให้เป็นไปตาม ธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นการที่เรามี ความรู้สึกตัว นะครับความรู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวแล้ว ก็ตื่น นะครับคนที่รู้สึกตัวก็คือคนที่ไม่ฝันแล้ว คนที่ไม่ปรุงแต่ง เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ไม่ปรุงแต่งวิญญาณนามรูปสติปัญญา นะครับให้เป็นเรื่องราวเป็นตัวตน หรือว่าเป็นสัตว์บุคคลเราเขา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อยู่เนืองนิด นะครับ รู้สึกตัว นะครับเมื่อรู้สึกตัวแล้วก็ รู้กาย ก็เป็นเพียงสักว่ากาย รู้สึกตัวแล้วเวทนาก็เป็นเพียงสักว่าเวทนา รู้สึกตัวแล้ว ก็เป็นเพียงจิตเป็นเพียงสักว่าจิต รู้สึกตัวแล้ว ก็เป็นเพียง ธรรมสักว่าธรรม รู้สึกตัวแล้วเป็นเพียงธาตุสักว่าธาตุ นะครับ รู้สึกตัวแล้วเห็นก็เป็นเพียงสักว่าเห็น ได้ยินก็เป็นเพียงสักว่าได้ยิน รู้สึกตัวแล้วทราบก็เป็นเพียงสักว่าทราบ นะครับรู้สึกตัวแล้ว มันเป็นเพียงสักว่าไปหมดสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ รู้สึกตัวแล้วนะครับ ก็เป็นเพียงสักว่า ธาตุขันธ์อายตนะ นะครับ สักว่ารูปสักว่าเสียง สักว่ากลิ่นสักว่ารสสักว่าสัมผัส สักว่าตาสักว่าหูจมูกลิ้นกายใจ สักว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สักว่าธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ สักว่าธาตุนะครับ รู้สึกตัวแล้วนะครับก็ สำนึกได้แล้ว มีสติแล้ว นะครับหลุดพ้นแล้ว นะครับ ก็ เพราะเรารู้สึกตัว นะครับว่างแล้วเพราะรู้สึกตัว นะครับสงบแล้วเพราะรู้สึกตัว สะอาดสว่างสงบสะดวกสบาย แล้วเพราะรู้สึกตัวแล้ว ถ้ายังไม่รู้สึกตัวที มันก็ยังไม่แล้วนะครับเหมือนเราทำงานเสร็จแล้ว ก็ได้พักผ่อนได้ปล่อยวาง ได้คลายความกังวล เรื่องงานการที่เรารู้สึกตัวแล้วเราก็คลายความกังวลปล่อยวาง เรื่องการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยธรรมนิโรธแจ้งธรรมะให้มีให้เป็น ในอริยสัจสี่ หรือว่าการที่เรารู้สึกตัวแล้ว เรา เจริญอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด สี่ห้าพละห้า เรามีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมีสติสัมปชัญญะ ละทุจริตละนิวรณ์แล้ว นะครับเรา หลุดพ้นแล้วมีวิชาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ มีสุญญตามีนิโรธ นะครับเพราะว่า มีอาสวัคยญาณนะครับเพราะว่ารู้สึกตัวแล้ว ซึ่งก็เกื้อกูล แก่ธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะครับก็ปล่อยวางก็หลุดพ้น รู้สึกตัวแล้วนะครับรู้สึกตัวแล้ว จึงเป็น สิ่งที่อนุเคราะห์สงเคราะห์ ให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขเกิดทรัพย์เกิดนิพพาน กับตัวเราและผู้อื่นในการต่อไป นะครับ รู้สึกตัวแล้วก็คือตื่นแล้วเบิกบานแล้ว ร่าเริงแจ่มใสแล้ว นะครับ ว่างแล้ว นะครับ หลุดพ้นแล้ว นะครับคลาย ราคะโทสะโมหะ นะครับหลุดพ้น พ้นไปจาก พ้นไปจากราคะโทสะโมหะแล้วพ้นไปจากทุกข์แล้ว นะครับ สิ้นสงสัยแล้วทำนิโรธทำนิพพานให้แจ้งแล้ว จบกิจแล้วจบพรหมจรรย์แล้ว ทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วบรรลุธรรมแล้ว ก็เกิดจากความรู้สึกตัวแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น นะครับ รู้สึกตัวแล้วนะครับอย่าลืม รู้สึกตัวแล้ว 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 ก็สำรวมนะครับ มีอินทรีย์สำรวมนะครับ สำรวมสติ สำรวมอินทรีย์ สำรวมในศีลในธรรมนะครับ สำรวมในธาตุในขันธ์นะครับ แล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็จะเกิดความสำรวม เกิดสมบูรณ์ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ด้วยวิชาด้วยวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะนะครับ รู้สึกตัวแล้วนะครับ ก็จะละปล่องปล่อยวาง สิ่งที่ควรละควรปล่องควรปล่อยควรวางนะครับ ตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบากได้แล้วนะครับ ก็อิสระแล้ว พ้นทุกข์แล้วนะครับ พ้นเครื่องข้องพ้นบ่วงของมาร หมดเจ้ากรรมนายเวร หมดมาร หมดกิเลส หมดทุกข์นะครับ รู้สึกตัวแล้ว ดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้สึกตัวแล้ว